ข่าวดีนะคะสำหรับใครที่รอคอยกล่องดึงดูดเงินสีชมพูตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราได้ถามทางร้านแล้วนะเขาจะเติมสต็อกให้ หนึ่งหมื่น กล่องนะคะ ไม่รู้ว่าสีอะไรบ้างแหละ แต่ต้องมีสีชมพูแน่นอนนะคะ หนึ่งหมื่น กล่องนี้นะคะ เพื่อนๆรอได้เลยสำหรับใครที่รอสีชมพูอยู่นะคะ อีกไม่นานนะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเติมสต็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เมย์จะรีบมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบทันทีเลยว่าสีชมพูมาแล้ว แต่ตอนนี้ที่แน่ๆเนี่ยสีดำใบนี้นะคะ มีแล้วนะคะ มีแล้วมีอยู่นะคะ ถ้าใครอยากซื้อเลย กดได้เลยนะคะ ตอนนี้เหลือสีดำกับสีน้ำเงินค่ะ ส่วนสีแดงกับสีชมพูกำลังจะเติมสต็อกให้เร็วๆนี้เลยนะคะ ใครที่รอสีชมพูนะคะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวพี่เมย์จะมาแจ้งอีกทีนึง หนึ่งหมื่น กล่องนะคะเพื่อนๆ ถ้ามาแล้วให้รีบกดซื้อได้เลย เพราะว่า มันมีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับใครที่รอ เพราะว่ามันเป็นสินค้าขายดีมากๆสำหรับกล่องดึงดูดเงินกล่องเป็นเหมือนแคชเชียร์แม่ค้า เราสามารถเอามาเก็บเงินได้แบบนี้ กล่องแบบนี้นะคะ พวกพ่อค้าแม่ค้าจะชอบใช้มาก เพราะว่ามันจัดระเบียบได้เห็นไหมคะ แบงค์เนี่ยมันแยกแบงค์ได้ เวลาจะทอนเงินหรือเวลาจะใช้จ่ายเงินทอนเงินลูกค้ามันจะง่ายมากเนี่ย เหรียญก็จะแยกอย่างนี้เลย แยกได้แบบนี้เลยเหรียญเห็นไหมคะ แต่จะใช้เป็นแบบกล่องเก็บเงินแบบพี่เมย์ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ พี่เมย์มีอยู่สองกล่องนะคะ ก็คือกล่องสีชมพู ก็คือกล่องใบแรกที่ซื้อมาเลยนะคะ สติกเกอร์ซื้อแปะเองนะคะ สติกเกอร์แนะนำให้ซื้อแบบร้อยแผ่นจะคุ้มมาก ซื้อมาแปะแล้วจะเพิ่มความน่ารักให้กับกล่องเข้าไปอีก กล่องเป็นกล่องเหล็กนะคะ เป็นกล่องเหล็กอย่างดี มีกุญแจล็อกให้นะคะ มีกุญแจล็อกให้อย่างดีเลยในราคาหลักร้อย ทำไมถึงขายดี เพราะว่าราคาแค่หลักร้อย แต่คุณภาพแบบเป็นเหล็กอย่างดีล็อกได้ มีกุญแจให้แบบนี้สองดอกแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ ตอนนี้เหลือสีดำกับสีน้ำเงิน แต่ความจริงแล้วเขามีสี่สีก็คือสีดำ สีชมพู สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง ตอนนี้ชมพูแดงหมด แต่กำลังจะเพิ่มสต็อกให้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้กดที่ตะกร้าตอนนี้เลยนะคะ สีดำกับสีน้ำเงินมีอยู่ แต่ถ้าใครรอสีชมพูรอก่อนนะ เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนึงค่ะ